อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระเตมีโพธิสัตโตพินโยด้วยเนคขมมะบารมี พระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระมหาชนกโพธิสัตว์โตปิญโยด้วยวิริยะบารมีพระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนันตัง พระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระสุวรรณสามโพธิสัตว์โตปิญโยด้วยเมตตาบารมีพระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระเนมิราชโพธิสัตโตปิญโยด้วยอธิษฐานบารมีพระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพนรังสีพระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระมโหสถโพธิสัตโตพิญโยด้วยปัญญาบารมีพระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพนรังสีพระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระภูริทัตโพธิสัตโตพิญโยด้วยศีลบารมีพระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพรรณรังสีพระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระจันทกุมารโพธิสัตโตพินโยด้วยขันติบารมีพระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพรรณรังสีพระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระพรหมนาถโพธิสัตโตพินโยด้วยอุเบกขาบารมีพระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพรรณรังสีพระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระวิทูลบัณฑิตโพธิสัตโตพิมโยด้วยสัจจะบารมีพระจินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพนรังสีพระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขี พ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระเวสสันดรโพธิสัตโตพิญโยด้วยทานบารมีพระจินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพนรังสีพระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน